Billions a new million, forty's a new vibe, and forty's a new thirty, and baby, you a rock star. Dale veterana que tú sabes más de la cuenta, no te hagas. Teach me, baby, or better yet, freak me, baby. Yes, yes, I'm freaky, baby. I'ma make sure that your peach feels peachy, baby. No bullshit bras. I like my women sexy, classy, sassy, powerful, yes. They love to get a little nasty. Ow. This ain't a game, you'll see. You can put the blame on me.
อ่ะสวัสดีครับมาพบกับรายการ KeAn GameMer นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Surgeon Simulator นะครับ อ่าเป็นเกมแนว รักษาคนไข้นะครับเกมนี้ก็เหมาะกับชื่อรายการผมมากนะครับ KeAn GameMer ครับดูจากนิ้วเอาไว้โทรศัพท์ อย่า อ๋อโทรศัพท์จะร่วง <laughs> ดูจากอ่าอ่าผมจะหยิบปากกาให้ดูอือหยิบหยิบปากกาหยิบนี่กดกดอะไรอ๋อกด A อ่ะกด กดกระดิกนิ้วนี่อ๋อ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  โอ้โหแล้วทุกคนอุ้ยอุ้ยมีคนโทรมาอ๋อถ้ากด spacebar แต่ผมนิ้วโป้งกดนิ้วชี้โอเคโอเคเฮ้ยมีคนโทรมาหยิบนี่เอื้อมเอื้อมไปหยิบหยิบโทรศัพท์มา โอ้นาฬิกาโทรศัพท์ล่วงเอ้า นาฬิกากู อย่าเยอะอืออืออือโมโหโมโหแล้วมึงลงไปเลยกูโมโหแล้วแฟ้มมานี่แฟ้มมานี่กูโมโหแล้วมึงมานี่ไอ้แฟ้ม มึงปากกา มานี่ <laughs> โอ้ยเฮียโอ้ ไปหมดเลยนะ <laughs> ก็ไม่การเสียเวลาไปเล่นเลยเอ้ยหยิบหยิบจดจดจดชื่อคนใช่ก่อนโอ้หยิบหยิบมากดนิ้วก้อยนิ้วโป้งนิ้วโป้งหยิบเออนี่เป็นไงสามนิ้วข้าพเจ้าขอสาบานว่าข้าพเจ้าจะพังโต๊ะไอพินาศอื้อพังไปนี่ปากกาด้ามเดียวก็พังได้อื้อ อื้อไปหมด ไอ้ <laughs> ยี่มันเดียว อ่า แม่งลีลาหายเล่นกันเลยฮะโอเค อ่ะด่านแรกโอเค ไอ้โคตรปัญญาอ่อนเลยกู นะครับ โอเคด่านแรกมาก็เออเฮ้ยกูทำอะไร ให้กูทำอะไร อ๋ออยู่ที่ห้องผ่าตัดใช่ไหม หยิบหยิบกดนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วนอกนิ้วกลางนิ้วก้อยเอาเข้าไปอ๋อโอ้ยโอ้เอาตบหน้าเอานายกลางหลุดอีกตบหน้าคนไข้อีกอื้ออื้อตบหน้า ไอ้ยี่มัน อ๋อดิกนิ้วดิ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 กนิ้วชี้ด้วยเอาเฮ้ยมือกูอ๋อเอาเอา เอาเอาเฮ้ยแล้วกูจะหยิบไงมือมืออ๋อถ้ากดคลิกขวาแล้วก็หมุนหมุนเมาส์นะโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคกดคลิกซ้ายปุ๊บ แล้วจับนิ้วโป้งนิ้วก้อยมาแล้วค้อนค้อนเอาค้อนค้อนเอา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 พังพัง เอาเอ้ยอ๋อนี่กูเจอแล้วของดีนี่มานี่ไอ้ยอ ขึ้นมาจิ้มจิ้มหมุนอ้ออ้ออ้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้อ โอ้ยเอาเหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ยเอามือมาดิเออหยิบหยิบหยิบอ๋ออ๋อหยิบหยิบหยิบโอเคหยิบนิ้วนิ้วโป้งจับมานิ้วชี้นิ้วนางนิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วก้อยจับให้หมด กดนิ้วอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> กูงงชิบหายเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เลื่อย เอาเลื่อยหาสว่านนะสว่านมาเจาะกระดูกนะฮะโอ้โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งมันเล่นยากงี้วะเอามีดก็ได้วะได้จับ จึ๊บ จึ๊บนิ้วโป้งนิ้วนิ้วก้อยเออมานี่เอาจับดิจับ จับดิจับมาจับมันมา เออจับมันมาเออได้แล้วได้แล้วโอ้ยขึ้นมาโอ้ยเอานิ้วเอามีดติดโอ้ เออขึ้นมา จิ้มเข้าไปจิ้มแฟะแฟะแฟะเข้าไปอื้อ อื้อ อื้อไอ้ยังไม่ไม่ขาดจริงว่ะไอ้สัตว์ตรงนี้ต้องใช้เอ่อ ขั้นโหด ขั้นโหดมีไหมขั้นโหด เลเซอร์เลเซอร์มีไหม โอ้โอ้โอ้เขาคือชาวล็อกโอ้โอ้โอ้ ไอ้ยังมันเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ไงโหเรียงกันติดโป่ที่นั่งกันก่อยโอ้ยคนตายจะคนจะตายอยู่เลยเฮียมัวเล่น โอเค โอ้ยเจอเลื่อยโอ้ยของดีเจอของดีหยิบหยิบดิ หยิบมานิ้วกับจับนิ้วนี้กดเออจับไป <laughs> ไอ้กดนิ้วนี้อย่าพึ่งนิ้วนี้นิ้วด่างอ้อคุยเอาไปใช้ดีว่า หัวเล่นครับอ๋ออ๋อได้แล้วอีกนิ้วเดียวนี่คุย <laughs> หยิบดิหยิบ หยิบโอ้ยหยิบมันขึ้นมา ไอ้เชี่ยมึงหยิบดิ อืมอืมอืม กดทุกนิ้วแล้วไอ้สัตว์มึงหยิบกูขอร้องกูขอร้องมึงหยิบเถอะนะ ขอร้องเออนี่กูหยิบไปแล้ว เออ เอออ๋ออ๋อตะแคงตะแคงโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยตะแคงอุ้ยอุ้ยล่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยทำไมหยิบยากงี้วะ อ๋ออ๋ออ๋อหยิบเรื่อยเรื่อยเจอเรื่อยเจอเรื่อยแล้ว มานี่อุ้ยอุ้ยเมาอุ้ยกูเมา อุ้ยกูเป็นไรเนี่ยอุ้ยกูเมาเหรออุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อหยิบหยิบ อุ้ยกูเมาเป็นไรกูเมาอ๋อเหมือนเราต้องเหมือนเราไปโดนปุ่มเหี้ยอะไรตรงนี้เขา อือกดกดกดดิไอ้เหี้ยกูเมากดดิ โอเคไอ้ปัญหาเอาค้อนทุบค้อนทุบมันอืม เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวมันเล่นกันได้ไงวะผมก็ไปดูคนอื่นเล่นมาแล้วไอ้เจ้ามันเล่นได้ไงวะกูเมาแล้วกดกดไอ้คึบไอ้คึบ ไอ้เหี้ยทำไมมันยากจังวะ โอ้ โอ้ โอ้หยิบตังไกมาอืออือเออไม่ใช่ตังไกนี่วะ อ๋อเอาล่วงหมดเออดีดีเอาเปิดอ๋อลองเปลี่ยนหัวใจเหรอได้เลยได้เลย หยิบขึ้นมาแล้วก็ ตบไปที่หน้าคนไข้เอ้ยอย่าเพิ่งตายไอ้อย่าเพิ่งตายเล็กเก้ อย่าเพิ่งตายซิลไอ้ซิลอย่าเพิ่งตายกูไปช่วยมึงนะเนี่ย หยิบ หยิบมันขึ้นมากำให้หมดให้มิด เออไอ้เชี่ยเล่นยากอะไรขนาดนี้เนี่ย เอาโอเค เราหยิบได้แล้วโอเค โอเค โอเค อือไอ้สัตว์กูหยิบได้แล้วไอ้เหี้ยนี่กูนี่มึง แข็งนักเหรอ มึงแข็งนักเหรอฮะมึงโอ้ยเหี้ยแม่งเลยเลยแม่งไปนอกผ้านอกผ้าสัตว์เลือดพุ่งปี๊ดเลยเหี้ยโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ขอไปขอไปครับขอไปเริ่มเล่นเป็นละเริ่มเล่นเป็นละเออเออเออหยิบหยิบกูเอาไอ้กูเป็นไข้ไอ้เหี้ย อือหยิบอือไปผ้า อือกูเอาผ้าออกได้แล้วอือเอออือ ขอนขอนเอ้ยเอ้ยมือเอ้านายกากูนายกาหลุดยาอย่าหลุดยาอะโถ หยิบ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 มันก็มากดเอ้ยอะโถปิว ไปแล้วขอนกูสว่านเอามาสว่านมาสว่าน ไอ้ทำไมมันเล่นยากงี้วะ โอเคเอางี้มันมีเลื่อยอยู่นะฮะโอเค เดี๋ยวหยิบอึบอึบอึบหยิบ หยิบดิไอ้เหี้ยมึงเล่นมึงก็หยิบดิ เออเออแก้วขวางทางกูอื้อไปกูโมโหแล้วกูพังโต๊ะอื้ออื้ออื้อไปหอยไป ไอ้เหี้ยมันเนื้อ เออหยิบหยิบ หยิบมันขึ้นมา หยิบ หยิบเออหยิบมันขึ้นมาโอ้ยหยิบได้ด้วยโอ้ยโอ้ยหยิบเลยขึ้นมา เออหมุนหมุนหมุนโอเค โอเคโอเค เลื่อยเลื่อยนี่เลื่อยเลื่อยเลื่อย ไอ้เหี้ยแม่งเล่นยากยิ่งหายเลยไอ้เหี้ย อือ อือ อือไอ้เหี้ยมึงมามาตีของวงไงไอ้สัตว์เอ้ยเลื่อยมาสิ เออโอเค นี่ไงอ๋อนี่ทำแขนอย่างเงี้ยอ๋ออ๋อ อ๋อ เออเอาหมุนแขน หมุนแขนโอเค เลื่อยโอเคเออเออ เออเออเลื่อยมันโอ้ยติด ไอ้เหี้ยแม่งไงมันแข็งยังวะอันนี้ มึงมานี่ดิไอ้สว่าน หยิบ หยิบเออ เออหยิบหยิบหยิบไอ้สว่านมาหยิบมันขึ้นมาหยิบ เอ้ยไอ้เหี้ยไม่กูปวดหัวแล้วเนี่ย กูเล่นปวดหัวแล้วกูเล่นจนปวดหัวแล้ว เกมนี้ เออหยิบหยิบมีดเมิดหยิบมาให้หมดแม่ง โอ้ยนี่โอเค มึงโตยนี่พอพอ พอ พอพอ พอ ไอ้กระดูกแข็งยังวะ โอเคเดี๋ยวปล่อยละเอ่อ เอ่อเอ้ยกูเจอละ โอ้ยไปเอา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 เฮ้ยไปหลุดหลุดเฟรมหลุดเฟรมเวละเวละหลุดเฟรมครับ อ๋ออ๋อมือข้ออ๋อหยิบหยิบหยิบ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเล่นยากวะ ไอ้เหี้ยแล้วกูทำไงเอามือทุบมือทุบได้ไหมโอ้ยมือทุบปนเอ้ยเอ้ยเอ้ยทุบทุบ ไอ้เหี้ยแม่งเล่นยากชิบหายเลย โอเค โอเค หยิบเราจะหยิบหยิบมันขึ้นมาแน่แน่นั่นแน่นั่นแน่หยิบมาขึ้นมาแล้วแล้วเราก็หมุนหมุนโอเค โอเค เลื่อยเลื่อยเลื่อยเข้าไปอุ้ยเลือดพุ่งเลือดพุ่งนี่นี่นี่ไอ้สัตว์มึง ไอ้เหี้ยมันเล่นยากจังวะ ไอ้เหี้ยหยิบสว่านมาเอ้ย ลงไปแล้วก็หยิบเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลงไปลงไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้ทางนี้ทางนี้เออยังไง หยิบหยิบขึ้นมาหยิบหยิบหยิบขึ้นมา ไอ้เหี้ยไม่หยิบขึ้นมาวะเหี้ยโมโหแล้วไอ้เหี้ยฝ่ามืออรหันต์มึง ไอ้นี่ก็ไปแน่แม่งเลยชิบหายเอ้ยเจอแล้วมานี่หลุดเฟรมมันหลุดเฟรมครับ แม่งเอ้ยเสียเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้แม่งเล่นยากชิบหายเลยเหี้ย โอ้หยิบโอ้ยหยิบหยิบเออหยิบมันเฟี้ยงทิ้งไปโอ้ยนี่ครับได้ละได้ละเออ เอ้ยเอามือกูมือมือเออเออ หยิบโอ้ยเชงทิ้งไปโอ้ยโอเค ได้แล้วฮะเราก็จะหยิบค้อนแล้วตอนนี้อ๋อต้องเล็งให้ดีฮะโอ้ยชึบชึบโอ้เนี่ยการหลุดเฉยเลย ชึบโอ้ยหยิบได้เลยกูหยิบได้แล้วโอ้ยหมุนหมุนเออโอ้ หยิบได้แล้ว ฟาดกันไป เอาเถอะหลุดแต่เถอะเยี่ยกูใส่หยิบได้แล้วนะด้าวันนี้คอน คอนคอนคอน ไอ้คอน อือ อือ เหี้ยแม่งเล่นยากชิบหายเลย โอ้โอ้นิ้วติดนิ้ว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  อ๋ออ๋อ ไอ้ยังแม่งเล่นยากจริงว่ะ อื้อสว่านมานี่เอ้ยเอ้ยยัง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 ไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆครับใจเย็นอื้อ ปล่อยโอเคโอ้ อื้อ เอาโถเฮียหยิบยากจังวะ อื้อ หยิบได้แล้วในที่สุดกูหยิบได้แล้วโอ้ยมาดิให้กูทิ่มได้ดีโอ้ยไอ้ยังเล่นยากชิบหายเลย นี่ไอ้ปัดโอ้โอ้ไอ้กระดูกควยมึงแข็งนักหรอ ไอ้ควยกระดูกนี่นี่ เราต้องไอ้ทำลายกระดูกให้หมดนะครับย่อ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  ยอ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 โอ้ยโดนโดนคนโดนไส้โดนไส้อะโดนไส้เหี้ยก็เจ็บดี ยอยอยอ เดี๋ยวหยิบเจาะเข้าไปเอืออย่างก็เจาะถนนนะครับ อย่างก็เจาะแบบปูนบ้านนะครับ โอ้ย เจาะเข้าไปเอาออกให้หมดเอาออกให้หมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกไปให้หมดเร็วกูก็จะหยิบสว่านได้กูแทบร้องเลยนะเว้ยหยิบไปเร็ว เอาเอาโดนไส้โดนไส้ไอ้โถโอเค เอาตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยอื้อเอาให้หมดเออโอเคโอเคหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยหมดยังยังไม่หมดยังไม่หมดตรงนี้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 นี่นี่นี่ โอเค เล็ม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 โกเลมโกเลมเลยอย่างนี้โกเลม โกเลมโกเลม โอเคไอสัตว์ดูดูจากเอ่อเลือดข้างๆนะครับ มันใกล้จะเดทแล้วครับไอโมไอมดไอมด โอเคทิ้งไปเฟี้ยงทิ้งไปโอ้ยอย่าไปเจาะคนไข้เขานะเว้ย โอเคเราก็จะเอาหยิบไส้ออก อึ๊บ โอ้ย หยิบอึ๊บ อึ๊บ ปอดปอดออกไปปอดปอด เอ้ยปอดออกไป ปอดอื้อออกไป โอ้ยอึ๊บ อ๋ออ๋อติดติดติดดึงดึงดึงอ๋อ โอเค เอาเริ่มเล่นไปแล้วเริ่มแต่แม่งคนจะตาย ไอ้ <laughs> คนจะตายแล้วเอาปอดออกมาเอาปอดออกมาเออ ไอ้เหี้ยเออ ไอ้คนจะตายแล้วเว้ยแล้วกูเอาไงดีวะเนี่ย เออ โอ้ไอ้เหี้ยเล่นยากชิบหายเลยอ๋อ อ๋อหยิบหยิบ ไอ้เหี้ยเออ เอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่เลือดมันลดปืดอย่างนั้นวะ กูเอ้ยกูตายแน่ก่อนดิเวลาหยิบ อ่าเอาเปิดออกมากล่องมีอะไรเปิดออกมา เปิดออกมาดิเปิดดิเปิด เปิดกล่องมีอะไรอ๋อหัวใจเอาไอ้เหี้ยเปิดแล้วปิดทำไมเปิดออกมาอ๋อ นี่ หยิบอืมโอเค โอเค ใส่เข้าไปโอเค ใส่ ใส่สิซุย อือ อือ เราต้องเอาอันเก่าออกก่อนนะฮะ หยิบหยิบมันออกมาหยิบหยิบออกมาหยิบออกมา นี่ยังไง สัตว์ได้ยังได้ยัง โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยสว่านแม่งดิ้นยิบหายเลยอื้อ หยิบอะไรออกอีกอะเปลี่ยนหัวใจใหม่เหรอไอ้สัตว์ก็ไปบอกกูเฮ้ยมันจะเดทแล้ว มันจะเดทแล้วหยิบมันออกมาดิไอ้เหี้ย หัวใจหัวใจออกมาดิ ไอ้เหี้ยหัวใจหัวใจอย่าเพิ่งตายลูกอย่าเพิ่งตายไอ้เหี้ยมึงตายมึงอย่าเพิ่งตายกูจะเอาเรื่องมาอย่าก่อนอย่าเพิ่งตายไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะอู้ ตายเลย ไอ้ โคตรยากเลย เอาใหม่เอาใหม่ ยากเลยขนาดนี้วะ โอเคพอเล่นพอได้ครับพอแล้วนะ อือเอาในกากหลุดก่อนใครเขาเลย อือหยิบปอบหยิบปอบหยิบเอามึงหยิบดีๆดิ อืออืออือเออจับปรับแปะปรับแขนให้ดี อืออืออือเอามึงเดี๋ยว อือหยิบ ไปโอเค โอ้ยเฮ้ย ทำไมมันลำบากยากเย็นขนาดนี้วะด่านหนึ่งเลยนะเนี่ย ไอ้ อือโอเค ได้ละโอเคเราจะใช้สว่านนะครับเพราะสว่านเจาะได้ทั้งหมดเลยนะครับ อึ๊บหยิบ อึ๊บหยิบโอเคได้แล้วได้แล้วกูหยิบได้แล้วโอ้โถไอ้กูไปหยิบได้แล้วนะ อึ๊บ โอเคเอาหยิบหัวมันก็ได้วะเออปั่นปั่นมันปั่นมันเออปั่นมันเออปั่นมันอันเนี้ย โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าซอกไอ้ไฟกูหยิบไม่ได้อือ ไอ้เหี้ยทำไมมึงมึงดื้อจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูตักโมโหแล้ว เออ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 หยิบค้อนก็ได้สัตว์กูหยิบค้อนก็ได้นะมากูหยิบค้อนได้แล้วโอเค ไป ทุบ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 นะครับทุบ ทุบทุบโอ้ ไอ้ไตเซยไปหมดนี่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  ออกมาออกมันจะออกไหมฮะไอ้ คุยเอ้ย ออกออกดิออกออกออกดิไอ้ โอ้ยเยี่ยมันเล่นยากจังเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งนี่คนเล่นยากเลย โอเค อันนี้ทุบคือทุบใช่ไหม ไอ้เหี้ยหมอแม่งเป็นที่อะไรมึงมึงโรคจิตปะเนี่ยหมอเป็นที่อะไรเร็วๆออกมาเอาขอติดขอติดไฟ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค อ๋ออ๋อทุบปอดเปิดทุบเละหมดอะไอ้ผายไม่สนใจหรอกเออกระแทกกระแทกเข้าไป อืออืออือ อือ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 เล็มเล็ม ไม่หาเดี๋ยว อือ อือ เออหมอตะคิวหมอ หมอมันจะตายแล้วหมอเร็ว เออเออทุบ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  โอ้ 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 ไอ้กูเล่นไม่ผ่านแน่เลยเหี้ย โอ้ยแม่งโอ้ยแม่งโอ้ยทุบเข้าไป กูไม่ไหวแล้ว
Oh.
โอ้ยเฮียเอ้ยผ่านไม่ได้เว้ยกดดิกดเอ้ยเอ้ยโอ้โหแล้วเว้ยกดเข้าไปเฮียเอ้ย เสียเอ้ยแม่งผ่านยากการเย็นกันนี้ครับผมก็ออกไปแล้วนะครับเอ้ยกดกดเป็นพิมพ์อ๋อผมรักทุกคนนะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่กำลังเล่นเฟซอยู่นะครับโอ้เออสเกอร์เออโอเคโอเคโอเค โอเคพิมพ์มือเดียว <laughs> โอ้ยจับจับ ที่ขวาที่ขวาเนี่ยอ๋อ อ๋ออ๋อกดตามนี้เควล่ะ
กล้วย
เควล่ะเคว
ตุ๊ด
กดเข้าไป
จิ้มเข้าไป
นะครับอืม ผ่านไม่ได้เว้ย
โอ้โห ผ่านไม่ได้เว้ย
โอเคก็ขอจบพาไปเพียงเท่านี้ครับใครสนใจโพสต์ได้นะครับ